สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รีวิวไวไว by McYer TOY นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวของที่สั่งมาจาก Shopee นะครับ อันนี้เป็นหัว Terminator นะ ถังใส่ป๊อปคอร์นหัว Terminator ซึ่งที่สั่งมาเพราะว่าเขาบอกว่าเขาทำสีใหม่ให้ ก็เรียกว่าจะออกมาเป็นแบบโครเมียมเลย ทีนี้ก็แกะกล่องมาดู ปรากฏว่าครับผมก็โครเมียมจริงๆแหละ เงามาเลย แต่เหมือนเพิ่งทำเสร็จนะครับ สียังไม่แห้งดีเลยนะ สกอตเทปที่แปะโดนสีพอแกะออกก็ลอกเลย แถมสียังเป็นรอย bubble ด้วย อย่างส่วนนี้สีเหนียวเหนียวติดมือเลยครับ แล้วก็ทำสีมาไม่ทั่วด้วยนะ ตรงนี้ด้านมาก หรืออย่างตรงส่วน เนี่ยครับ ตรงหน้าผากเนี่ย สีไม่คือสีหลุดไปเลยนะ ทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ หลุดตั้งแต่แรกเลยทั้งสองข้างเลย ไอ้ตรงนี้ก็ไม่ได้ใส่มาให้นะครับ ก็คือเอาออกมาทำสีเสร็จแล้วก็ไม่ได้ใส่มาให้ คือก็ไม่รู้จะทำเรื่องคืนไปทำไมนะครับ เพราะว่างานก็ถือว่าดีเกือบ 80% น่ะ อ๋อ แต่ที่หนักสุดคือ เขาไม่ได้ให้ไอ้แผงไฟมานะ คือไอ้หัวป๊อปคอร์นอันเนี้ยเรามีอยู่อันนึง มันมีแผงไฟที่สามารถให้เปิดไฟที่ตาได้ แต่เจ้าเนี้ยเขาไม่ให้มา ผมก็ไม่รู้เหตุผลนะว่าทำไม ทั้งๆที่ถ้าคุณจะขายไอ้ป๊อปคอร์นหัวอันเนี้ย มันก็ต้องมีแผงไฟมาให้ด้วย ก็ไม่มีมาให้นะครับ ถามว่าคุณภาพเป็นยังไงก็อย่างที่ผมบอกครับ พอใจ 80% จุด mistake อะไรมันเยอะเกินไป เนี่ยติดมือมาด้วยนะสีอะโอเคครับ อันนี้ก็ติมากกว่าชมเยอะแล้วแหละงานนี้ก็เป็นชิ้นแรกเลยที่เสียอารมณ์มาก แต่ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องรีวิวไวไว by McYer TOY ด้วยครับ